ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมา
วัดเขาสุกิม
ที่จันทบุรี ตามมาดูเลยครับ
วัดเขาสุกิม ตั้งอยู่ตำบลเขาใบสี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี วัดเขาสุกิม ตั้งวัดเมื่อวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2515 ก่อนที่จะสร้างวัด ชาวบ้านบริเวณเขาสุกิม ได้เห็นแสงสว่างแวววาวอยู่บนเขา มีลำแสงคล้ายพญานาคระยิบระยับ ส่วนมากจะเป็นวันขึ้น 8 ค่ำกับ 15 ค่ำ ต่อมามีพระธุดงค์องค์หนึ่งชื่อ พระอาจารย์สมชายทิตวิริโยมาปักกลดอยู่ที่บ้านเนินดินแดง ภายหลังได้ทราบว่าเขาสุกิมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ช่วยกันสร้างเป็นที่พักสงฆ์อีกแห่งหนึ่ง ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้มากมาย และยังมีพิพิธภัณฑ์วัดเขาสุกิม อยู่บนชั้น 3 ของตึก 60 ปีเฉลิมพระเกียรติ เป็นที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุจำนวนมาก เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ ทำด้วยศิลาและสำริด เครื่องกระเบื้องจีนขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขวานหินหม้อไหมีดดาบเครื่องประดับมากมาย ทางขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ เราสามารถเดินขึ้นหรือจะนั่งรถรางไฟฟ้าขึ้นไปก็ได้นะครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองครับ
พ่อศิลามหามงคล
วิหารหลวงพ่อพระทอง สาธุสาธุสาธุ
ตึก 60 ปีเฉลิมพระเกียรติ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ โอ้โหเพื่อนๆ ภายในพิพิธภัณฑ์ครับ สวยงดงามตระการตามากเลยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับเพื่อนๆ เดินเข้ามานี่ตะลึงเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ พระพุทธรูปสวยงดงามมากเลยครับ มีทั้งพระหยก โอ้โห สวยจริงๆครับ จัดได้สวยงดงามตระการตามากเลยครับ สะอาดสะอ้านมากเลยครับ ของใช้โบราณ เทวรูปโบราณ โอ้โห อันนี้เป็นเงินตราต่างๆนะครับ ของโบราณหมดเลยครับตรงนี้ครับ มีทั้งดาบปืนโบราณ โอ้โห เก่าจริงๆครับ เครื่องปั้นดินเผาโบราณ เยอะเลยครับนี่ครับ โอ้โหอันนี้กาต้มน้ำหรือตุ่มใส่น้ำเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆครับ ผมว่าทำเป็นพิพิธภัณฑ์แบบนี้ดีนะครับ คนรุ่นหลังจะได้ดูด้วยครับ ไม่งั้นไม่มีโอกาสได้ดูแน่ๆเลยครับ เป็นการอนุรักษ์ เป็นเครื่องสังคโลโบราณครับ ดาบโบราณครับสวยจริงๆครับ องค์พระโพธิสัตว์ นี่แหวนกำไลโบราณ ค่อนข้างเก่าเลยครับ ตรงนี้พระหยกครับอินบ่อเซียนครับ สวยจริงๆครับ เครื่องสังคโลเยอะเลยครับ เครื่องปั้นดินเผาเยอะเลยครับเครื่องช่างทองโบราณโอ้โหเก่าแก่มากเลยครับ โต๊ะมุกโบราณครับ พระเครื่องโบราณก็มีครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ มีพระพิฆเนศโอ้ สวยครับ กระต่ายขูดมะพร้าวโบราณครับโอ้เก่าแก่มากเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนอีกครับ ข้างบนนี้จะมีหลายห้องนะครับแต่ทิวทัศน์สวยครับโอ้โหโต๊ะมุกสวยจริงๆครับ โอ้โหแจกันลูกเบ้อเร่อเลยครับสวยจริงๆครับ ถ้าไม่จัดไว้ในพิพิธภัณฑ์สงสัยจะได้ดูยากครับเพื่อนๆจัดได้สวยจริงๆครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ห้องนี้จะเป็นห้องบูรพาจารย์ครับ โอ้โห เสือทั้งตัวเลยครับเพื่อนๆงามงามงามมากเลยครับ บอกเลยครับว่ามาพิพิธภัณฑ์ที่นี่คุ้มค่ามากเลยครับ สวยจริงๆครับ ตรงโน้นจะเป็นเจดีย์ที่ทางวัดกำลังสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาด้านล่างนะครับมากราบขอพรพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ขอพรหลวงปู่สมชายนะครับเพื่อนๆสังขารท่านยังอยู่ตรงนี้นะครับ